เพื่อนครับ วันนี้พี่วิน <laughs> กับข้าวไม่ได้ทำนะครับ วันนี้เป็นจะต้มเป็นบะหมี่สำเร็จรูปกันแล้วกันนะครับ เป็นเส้นแบบเส้นขาวอะ เป็นเส้นแบบขาวๆเล็กๆนะครับเพื่อนๆ บางทีกับข้าวบางทีมันก็เบื่อนะ เดี๋ยวพี่วินใส่เครื่องลงไปแล้ว เดี๋ยวพี่วินก็จะใส่ในส่วนของ เป็นเนื้อไก่นะครับ ใส่ไปละ เลย ใส่ไปละ เนื้อไก่พี่วินมันแข็งนะครับเพื่อนๆ แช่ในช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวพี่วินก็จะใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไก่ยอนะครับเพื่อนๆ ก็กินง่ายๆนะครับ ช่วงนี้อากาศมันก็ฝนมันตกนะฮะ พี่วินก็จะกินในที่แบบสดร้อนๆหน่อยนะ เรื่องเส้นเรื่องหอยไว้ใจวินวินนะครับ พี่วินก็ทำกินเองแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็เป็นเหมือนทุกคน บางทีกับข้าวมันเบื่อ เราก็กินอะไรที่มันแบบง่ายๆเอานะครับ เดี๋ยวพี่วินก็จะใส่เครื่องเคียงลงไป เดือดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่วินก็จะใส่ไข่ลงไปอีกหนึ่งใบนะครับ นี่ ฮะ ใส่ลงไป เดี๋ยวสักพักนึงพี่วินก็จะใส่เส้นเขาลงไปนะครับ นี่ ในส่วนของเส้นนะครับ เส้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ๋อ เดี๋ยวแหละ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆดี ถ้าใครชอบเป็นอะไรที่มันสำเร็จรูปเนี่ย เรามาทำทานเองเอาแบบง่ายๆ เป็นบางมื้อนะครับ ก็ไม่ใช่ทุกมื้อนะครับ บางทีมื้อไหนที่เราเบื่อกับข้าวแล้วเราก็มาทำปรุงเอานะครับ เนี่ยเห็นไหม ง่ายๆ เดี๋ยวก็รอสักพักหนึ่ง ไข่ลงไปเรียบร้อย ใส่ไข่หนึ่งฟองนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของไก่ยอ แล้วก็เป็นไก่สับข้างในนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ได้ที่ เดี๋ยวพี่วินก็จะตักขึ้นแล้ว อันนี้ก็กินแบบง่ายๆ อิ่มแบบสบายๆท้องนะ ไม่อิ่ม ไม่อะไรเรียกว่าอิ่มไม่จุกอ่ะ กินแบบสบายๆ แล้วก็อร่อยอร่อยด้วยละกัน มีน้ำร้อนๆซดด้วยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวพี่วินก็จะตักขึ้นมาใส่ในถ้วยนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของพี่วิน โอ้ย ตัก ตัก หก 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 เส้นพี่วินก็เหนียว เหนียวแบบไม่ได้ตัดเส้นนะครับ นี่เป็นดุ้นๆเลยเพื่อนเอ้ย นี่ ปั๊บ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ พี่วินก็ทานแบบง่ายๆนะครับ เนี่ยร้อนๆเนี่ยเหมาะกับอากาศที่เวลาฝนตกใหม่ๆ เห็นไหม <laughs> เอ้ย ก็กินไปนะครับเพื่อนๆ เราใครชอบแบบไหนก็ทำกินไป ทำแล้วให้มันมีความสุขกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ถึงมาอาหารมันจะไม่ดีเด่นเลิศหรูอะไรในสายตาของใคร แต่เราก็กินไปในตามอัธยาภาพของเรานะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนี่เห็นไหม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพี่วินนะครับ ยังไงก็มาทานกับพี่วินนะครับ อากาศร้อนๆ อากาศเย็นๆ ก็ต้องกินร้อนๆนะครับ